ครับนี่คือช่องjumpolเกษตรยุคใหม่ Channel ครับ คลิปที่ เจ็ดสิบหก ครับนำพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการทำปุ๋ยหมักใช้เองนะครับ มีวัสดุที่ใช้แล้วก็ขั้นตอนวิธีการยังไง ก็ลองทดลองชมดูครับ พิกัดครับบ้านแก้งสนามนางตำบลโนนสำราญอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นำพาท่านผู้ชมมาดู วิธีการทำปุ๋ยหมักใช้เองนะครับ ก็มีวัสดุท่านผู้ชมครับนี่ฮะ หญ้าแห้ง ใบไม้แห้ง แล้วก็ขี้วัวขี้ควายท่านผู้ชมครับนี่ มีต้นกล้วยใบกล้วยก็ได้เลยท่านผู้ชมครับนะฮะ นำมาใช้ได้ครับ จอกแหนผักตบชวา ผลไม้ที่ตลาดนะฮะ ที่เขาไม่ได้ใช้มันเน่ามันเสียแล้วช่วงเช้าๆผัก สดต่างๆนะฮะ เปลือกผลไม้ ที่แม่ค้าไม่เอา นำมาเป็นปุ๋ยหมักได้ท่านผู้ชมครับนะฮะ โดยวางสลับกันเป็นชั้นๆนะฮะชั้นแรกก็ วางไว้ท่านผู้ชมครับนะฮะนี่ หญ้าสดหญ้าแห้งนะฮะ นี่ท่านผู้ชม หญ้าสดหญ้าแห้ง ใส่ไปเลยครับ ชั้นสองก็ท่านผู้ชมครับนะฮะ ขี้วัวขี้ควายนะครับ ต่อไปก็ ชั้นที่สามท่านผู้ชมครับนะฮะ หญ้าแห้ง ใบไม้แห้ง ได้ไหมท่านผู้ชมครับนี่วางไปเลยครับนี่ นี่ครับทับไปเลยครับ ปุ๋ยคอกท่านผู้ชมครับเทลงไปเลยครับ ได้ท่านผู้ชมครับนี่ฮะนี่ เราก็ สับเป็นชิ้นๆได้ครับนี่ ฟันนี่มันเป็นชิ้นเล็กๆครับ ที่สี่พี่วันนี้ก็ ปุ๋ยคอกไปเลยครับ ปุ๋ยคอกนี่เราก็ไปหานะท่านผู้ชมนะฮะ ตามถนนหนทางเยอะแยะนะฮะ เราไม่ต้องซื้อนะครับ หาเองได้เลยครับปุ๋ยคอกครับ เจ็ดนะท่านผู้ชมนะเนี่ย หญ้าสดหญ้าแห้ง ใบไม้แห้ง ใบไผ่มันได้หมดแล้วครับ ชั้นที่เจ็ดท่านผู้ชมครับก็ ปุ๋ยคอกเช่นเคยครับ ปุ๋ยขี้ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายบ้านเราท่านผู้ชมครับ หาตาม ถนนทางนะครับ ชั้นที่แปดท่านผู้ชมครับก็เหมือนเดิมครับ หญ้าแห้งใบไม้แห้ง จอกแหน ผักตบชวา ต้นกล้วยก้านกล้วยได้หมดแล้วครับ ทำมากก็ได้มากท่านผู้ชมท่านท่านผู้ชมจะ ทำมากเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะ ต้นตัวนี้ก็ รดน้ำเลยท่านผู้ชมครับนะฮะ เพื่อให้เขาเกิด ความชื้น จุลินทรีย์ครับสุดท้ายก็คลุม ด้วยผ้าด้วยพลาสติก หรือวัสดุเหลือใช้ก็ได้ท่านผู้ชมนะ ปุ๋ยวิทยาศาสตร์สูตรสิบหก สิบหก สิบหก ไนโตรเจน โพแทสเซียมฟอสฟอรัสครับ เร่งดอกเล่นผล ใบเขียวใบใหญ่ เจริญงอกงามดีครับ แล้วก็มีวัตถุที่ใช้ครับ หญ้าแห้งใบไม้แห้ง ผักตบชวาจอกแหน ผักสด เปลือกผลไม้ได้หมดเลยท่านผู้ชมครับ ก้านกล้วยใบกล้วยต้นกล้วยนะครับสับไปเป็นชิ้นเล็กๆนะครับสับให้มัน ละเอียดนิดนึงนะครับ แล้วก็ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายปุ๋ยคอกบ้านเราด้วยนะครับ ก็วางเป็นชั้นๆสลับกันท่านผู้ชมครับนะฮะชั้นแรกก็เป็น หญ้าแห้ง ใบไม้แห้ง จอกแหนผักตบชวาหรือก้านกล้วยครับ และชั้นที่สองก็ ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายบ้านเรานี่แหละครับ ก็สลับกันไปเรื่อยๆท่านผู้ชมครับนะฮะชั้นชั้นสามก็เป็น หญ้าแห้งใบไม้แห้งนะฮะชั้นสี่ก็เป็นขี้วัวขี้ควาย สลับจนกระทั่งหมดแล้วครับท่านผู้ชมต้องการเยอะก็ มีวัสดุใช้เยอะๆก็ได้เยอะครับ ปุ๋ยวิทยาศาสตร์สูตรสิบหก สิบหก สิบหก ไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะครับเร่งดอกเร่งผล ใบเขียวใบใหญ่ บำรุงรากลำต้นใบนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปทำแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมคนใกล้ชิดคนติดตามเพื่อนสนิทมิตรสหาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมก็ใช้ แม่น้ำชีนะฮะ รด ผักผลไม้ครับช่วงนี้ก็น้ำขึ้นเยอะแล้วครับเนี่ย สวนติดฝั่งชีนะครับผักผลไม้ก็เจริญงอกงามดีครับ